What lies on the horizon, horizon before us? My heartbeat calls your name. Can anybody feel the same? Covered by the twilight, it's alright. wild again tell me when does it end my heartbeat calls your name covered by the starlight it's all right Covered by the starlight, it's alright. Horizon for heart the name. อ้าวเรียนเชิญท่านเพราะว่าด้านนี้หน่อยนีนะครับอ่าต้องเรียนท่านเพ้าว่านะครับอันนี้ก็คือบูธนี้นะครับผมขออนุญาตแนะนานะครับก็คือมาในานามของหอจากเอ็มททกเตอร์ชุมแพในานามผลิตภัณฑ์ของคนไทยครับในานามของช้างแท็กเตอร์นะครับก็คือเครื่องตัดเครื่องสางใบตอนนี้ปัญหาที่เจอก็คือเรื่องของ PM 2.5ซึ่งเราก็ร่วมกับจังหวัดกาลสินมาปีที่3แล้วครับต่อเนื่องร่วมทั้งโรงงานด้วยวันนี้ก็เอาทั้ง เครื่องสางแล้วก็เครื่องตัดมาให้นะครับเดี๋ยวเราจะสาธิตซึ่งเดี๋ยวจะให้ทางท่านผู้ว่าเห็นของจริงสักหน่อยนึงเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งเราทํามาก็คือตอนนี้อย่างที่เห็นครับด้านขวาวิดีโอที่โชว์ก็คือตอนนี้เดิมเราใช้การเผาใช่ไหมครับตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วครับใช้เครื่องจาักรการสางและถามว่าส่วนใหญ่คําถามที่เกิดคือเครื่องจักรแบบนี้ซื้อจากประเทศไหนมาคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วเครื่องตัดวางลำตอนนี้เราก็จะมีโชว์ให้ท่านผู้ว่าเห็นนะครับว่าตอนนี้เขาแก้ปัญหานี้ยังไงซึ่งตอนนี้ทั่วประเทศก็อยู่่รมา 1, เคือง นะครับแล้วต่อมาก็คือตอนปีนี้ผมว่ากเกษตรกรชาวไร่อ้อยเราก็เป็นโอกาสดีครับเพราะว่าปีนี้ใบอ้อยทางมิตรผลเองก็สนับสนุนใช่ไหมครับเราเองก็มีตัวนี้เเครื่องอัดใบอ้อยซึ่งวันนี้จากทางบริษัทคลาสเยอรมันก็มาซัพพอร์ตเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคือตัวนี้ก็คือขออนุญาตว่าจากนี้นะครับเราก็จะลบก,กวนทางท่านผู้ว่าถ่ายรูปทางนี้เขามีของมอบจากเยอรมันมาให้หน่อยแล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จก็เชิญทุกท่านเลยนะครับเชิญทุกท่านเลยครับอ่าครับอ้าวไป เชิญเลยครับเชิญเลยครับเป็นเกียรติกันนะครับเราต้องขอขอบพระคุณนะครับทางทั้ว่านะครับผลิตมาจากคลาสครับเยอรมันนะครับสางเสร็จจะตัดนะครับเนี่ยครับ๋ยวจะรอตัดให้ดูเลยครับครับผมคือตอนนี้ก็หลายๆจังหวัดที่มีปัญหาเรื่องแรงงานก็หมดปัญหาเออผมขออนุญาตเรียนเชิญทู้ว่าเป็นเกียรติได้ไหมครับ ั่เนจยขึ้นนั่งรถกับน้องได้ไหมครับเป็นเกียริเลือกประเดิมการตัดฤดูกาลนี้ครับนั่งเฉยๆครับไม่ได้ขับครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับเดี๋ยวเชิญท่านรู้ว่าขึ้นยืนก็ได้ครับเป็นเกียริเลยครับเชิญเลยครับสามาขึ้นตรงนี้ก็ได้ครับใช่ครับอ้าวปีนี้นะครับกฬสินเราไม่มีเผาอ้อยแล้วนะครับ เป็นนิมิตใ,ใหม่นะครับแปลงนี้ใครถามใครตัดผู้ว่าตัดนะครับอา <c oughs> ตัวนี้นะครับตอนนี้ก็คือประหยัดแรงงานตัวน,นี้มาตรฐานอยู่ที่ชั่วโมงหนึ่งสองไร่ตอนนี้จากคนงาน20 30คน <c oughs> ก็จะเหลืออยู่แค่3 4สี่คนอย่างเงี้ยครับประหยัดแรงงานมากขึ้น อ่าอันนี้ลูกค้าถามหมดครับประเทศไหลออกแบบคนไทยครับวันนี้เห็ียช้างมาเองนะครับกู้คิดผนผลิตก็คือเราสนับสนุนจังหวัดเรามาประมาณ2อสปีแล้วครับปีนี้กเกษตรกรเขาเริ่มเปลี่ยนละถ้าไม่สางใบตัดได้ครับท่านแต่เพียงแต่ว่าปัญหาคือโรงงานผู้รับถูกไหมครับเขาก็จะบอกว่าคุณทําให้สะอาดนะก่อนที่เราจะนาเข้าไปสู่โรงงานเลยอไงครับเราก็จะแนะนําลูกค้าทําให้สะอาดที่สุดเหล่านี้รุ่นใหญ่สุดราคา3ามแสนใช้กับรถขนาด70แรงขึ้นไป แต่ถ้าลูกค้ามีรถอยู่แล้วไม่ต้องซื้อใหม่ครับเช่น45แรงก็ใช้ได้ราคา2 5 0 0 0ครับใช่ครับคือทีนี้พอวางเสร็จใช่ไหมครับ<ส>เขาก็จะเคลียร์การตัดยอดแล้วก็คีบขึ้นรถครับผมก็คือทดแทนแรงงานคนเพราะปีนี้การในส่วนของแรงงานมันขาดแคลนมากก็เราก็เปลี่ยนจากเดิมที่เราต้องไปอาศัยแรงงานเยอะๆตอนนี้เราก็เปลี่ยนจากอาุตสาหกรรมแบบนั้นเป็นอุตสาหกรรมขัวเรือน4,34,000ตันเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ได้อะไหล่ชิ้นเปลืองมีแค่ใบมีดครับราคาหลักร้อยครับผมต่อปี งั้นสุดท้ายเชิญถ้าบูกว่าถ่ายรูปไหนได้ไหมครับเป็นที่ระลึกตัวนี้ไหนครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่เยี่ยมชมบูธของเรานะครับ